วันนี้ยายมีอะไรมาฝากเราบ้างเนี่ย เยลโอ้มะม่วงอบแห้งคิดว่าเยลลี่มะม่วง อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร <laughs> ใครอยากรู้หรือว่าใครรู้แล้วเมนบอกหน่อย อันนี้มะม่วงอบแห้งมีทั้งหมดสามถุง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เยลลี่จ้า มีอะไรอีก อันนี้บ๊วยจ้า อันนี้เยลลี่จ้า นี่เยลลี่รสพีชหรือรสแลคโตบาซิลัสหรือว่ารสยาคู เอ๊ะรสอะไรกัน โอ้เยลลี่อะไรหล่น โอ้น้องเป็ดน้อย
อันนี้น้องแตงโม
โอ้น้องเห็ด น้องแตงโม น้องเป็ดมีสองอัน มีอะไรอีกหมดยัง
โอ้เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายจ้า ว้าวไดโนเสาร์หมดแล้วก็เก๋าลักสองถุงใหญ่ๆ โบ และปาท่องโก๋ยักษ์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 มีไส้ไหมลองกัดดิ โอ้ไม่มีไส้ อร่อยไหมอ่ะดึงดึงดึง
มีน้ำจิ้มไหม
มีน้ำจิ้มไหม ไปเอานมข้นหวานมาจิ้มดิหืม น้ำมันเยอะมาก
อร่อย
อืมเอาไปเอาว่าดูมันเลย เรามาแกะเกาลักกันดีกว่า โอ้ แกะไม่ออกเลย เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้ก็แกะไม่ออก ใครมีวิธีแกะเกาลัก เลิศเลิศมั่งบอกหน่อย เอากรรไกรตัดมันก็เละ แต่ชอบกินแบบแกะเอง มันอร่อย วางไว้ก่อน โอ้ย แกะไม่ออกเลยสักเม็ด งามเลย อีหยังนี่ อ่ะ ออกแล้ว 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 อื้อหือ กินแบบแกะสำเร็จก็ไม่อร่อยเท่าแบบนี้ด้วยนะ ไดโนเสาร์เหรอ เยลลี่ อันนี้น่ารัก นี่ น้องเป็ด งาม เป็ดกาบกาบ อุ้ย
หาย
หัวหาย อุ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักทุกอันเลยอ่ะ ใครจะเอาอันไหนอ่ะ อุ้ย ได้มาแล้ว ชิมหน่อย
อืม
อืม มันอร่อยมาก มันหวานมากใช่ไหม
อร่อย
จัดการกับเจ้านี่ต่อดีกว่า อ่า เม็ดนี้แกะง่าย ไหนว่าง่ายไง ติดเปลือกค่ะ